สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง บลูทูธนะครับ ของ Kevlar นะครับ M แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมา test เครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับ มีล้อลาก มี หูจับที่ยืดได้นะครับ ตรงนี้ครับ
Bluetooth mode.
นี่ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะครับ
Connected.
นี้จะส่งให้ลูกค้า ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ inbox เข้ามานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมค่าจัดส่งครับ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยครับ ของแถม แถม มีแถมไมค์นะครับ แถมไมค์ในกล่องมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้สายชาร์จไมค์พร้อมสายนะครับ แล้วก็ คู่มือใบรับประกันนะครับ ตรงนี้ในกล่องเลย นะครับผม ท่านใดสนใจก็ inbox มาหรือคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใน ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือ นะครับ ค้นหาเพจ Facebook โต้งซาวมหาสารคามซื้อ ขายเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ทักมาหาเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวหาเพลงแป๊บนึงที่จะไม่มีลิขสิทธิ์ นะครับ อ่า ตัวนี้เสียงดีครับ เสียงดีมีตรงนี้มีไฟด้วยนะครับ มีไฟสามารถเปิดปิดได้ครับ อ่า นี่ เสียงดีครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ หรือค้นหาเพจนะครับ Facebook โต้งซาวมหาสารคามนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ นี่เป็นของแถมที่มีให้นะครับ รีโมทนะครับ รีโมทนะครับ เราสามารถเพิ่มลดเสียง เพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้ครับ มี อี คิว ให้ปรับครับ ปรับได้ครับ ป๊อปนะครับ ล็อกครับ แจ๊ส นี่ครับ อันนี้ธรรมดาครับ normal ครับ เสียงดีครับ เอาไปร้องเพลง มีไมค์แถมให้ด้วยครับ ร้องเพลงฟังเพลงได้ครับ ปาร์ตี้เล็กๆในบ้านได้เลยครับ เสียงดีมากเลย แปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็เพจ Facebook โต้งซาวมหาสารคามนะครับ หรือนะครับ คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ ไลน์ ไอ ดี ติดต่อครับ ตัวนี้เป็นของแท้จากบริษัทนะครับ บริษัทเคปล่าเลยครับ ของแท้แน่นอนครับ ลำโพงขนาด แปด นิ้วครับ มีล้อลากครับ อ่า เสียบกับเสาได้ครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับผม มีของพร้อมจะส่งครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับ ขอบคุณครับ